A star เยอะเพราะวางแผนการสอบ
แบบ Full-time ที่ Krutoo
สวัสดีค่ะครูเบียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะครูกุ้งค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง A star นะคะ น้องๆหลายๆคนนะคะ อาจจะคิดว่าการได้ A star นะคะใน igcse นะคะ หรือใน A level นะคะ น้องๆจะต้องสอบนะคะ พร้อมกันในรอบเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วน้องสามารถทยอยสอบได้นะคะ
อืม
เพราะว่าบางโรงเรียนนะคะใน UK ก็มีการแบ่งสอบ igcse นะคะ
อืม
ให้เป็นหลายๆรอบ เช่นน้องจบ Year 10 นะคะ ก็สอบ 3-4 วิชาแรกค่ะ
อืม
และพอน้องจบ Year 11 นะคะ ก็สอบวิชาที่เหลือค่ะ นี่จะเป็นวิธีที่ทำให้น้องๆมีเวลาเตรียมตัวได้ดีขึ้น
อืม
และทำให้น้องๆทำคะแนนได้สูงขึ้นค่ะ
จริงค่ะต้องบอกว่าที่จริงนะที่โรงเรียนที่ Krutoo อะค่ะเราก็ใช้เป้าหมายเดียวกันนะคะแต่ของเราเนี่ยไปได้ไกลกว่านั้นเพราะเราจะวางแผนรอบสอบของเด็กเนี่ยค่ะตามจากความถนัดแล้วก็เป้าหมายในอนาคตค่ะซึ่งต้องบอกตรงๆว่าแผนของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเด็กบางคนถนัด math บางคนถนัด art นะคะหรือบางคนอยากไปสาย engineering หรือบางคนอยากไปสาย medicine ค่ะนั่นเป้าหมายนะคะก็เลยสำคัญกับการวางแผนของเด็กแต่ละคนมากๆค่ะ
สมมุตินะคะมีน้องคนนึงนะคะ สนใจอยากเรียนต่อทางด้านสาย Health Science นะคะ แต่น้องมีเวลาเตรียมตัวที่ Full Time
อืม
โปรแกรมที่ Krutoo 1 ปีครึ่งนะคะ เราก็จะให้น้องแบ่งสอบตามความถนัดของน้องนะคะ
อืม
อย่างเช่นรอบแรกอาจจะให้สอบในส่วนของ Chemistry Biology แล้วก็ Math นะคะ ในรอบของ October แล้วก็ November ค่ะส่วนวิชาที่เหลือนะคะ
อืม รอบเมจูนอืม
ก็ไปสอบในรอบของ May June ค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยทำให้น้องนะคะ มีเวลาเตรียมตัวได้ดีขึ้น แล้วก็โฟกัสในแต่ละส่วนได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้มีโอกาสเพิ่ม A star ได้ด้วยนะคะครูเบียร์
อืม จริงค่ะสำหรับ A-Level นะคะที่ Full Time Krutoo นะคะเราก็ใช้เป็น Pearson Edexcel International A-Level นะคะเพื่อแบ่งเป็นในรอบของแต่ละโมดูลหรือ unit นะคะอยู่ที่ว่าเราการวางแผนของนั้นเราจะใช้เป็นวิชาไหนค่ะเพื่อการแบ่งรอบสอบนี้นะคะหรือแบ่งโมดูลหรือ unit เนี่ยค่ะเพื่อเป็นการวางแผนที่ดีและให้น้องๆได้เกรดที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
เราก็จะให้น้องสอบในส่วนของปีแรกก่อนนะคะ เป็นในส่วนของ Math ทั้ง 6 โมดูลนะคะฟิสิกส์แล้วก็ Chemistry อีก 3 unit นะคะ พอน้องสอบในรอบ May June เสร็จแล้วนะคะ น้องก็จะได้ Math A Level เต็มตัวนะคะ แล้วก็จะได้นะคะฟิสิกส์แล้วก็เคมีนะคะ ในระดับ AS Level นะคะ ไว้สำหรับยื่นมหาลัยค่ะแล้วก็ในส่วนของปีที่
อืม
2 นะคะ ก็จะให้น้องสอบ Further Math ค่ะครูเบียร์อีก 6 โมดูลนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็สอบฟิสิกส์กับเคมีในส่วนของที่เหลือนะคะ ทีนี้น้องก็จะจบ A Level แบบเต็มตัวเลยค่ะ
จริงค่ะ โดยระหว่างทางนะคะ ถ้ามีการแก้บางโมดูลหรือแก้บาง unit นะคะ เพื่อจะทำให้เกรดมันดีขึ้นนะคะ ในแต่ละรอบสอบเราก็สามารถ retake ในส่วนของเดือน October และ November และก็ January ได้ค่ะ โดยการตัดสินใจนะคะว่าจะทำการ retake หรือการปรับเปลี่ยนแผนต่างๆนะคะ เด็กๆที่ full time ที่ Krutoo นะคะ จะมีได้รับการดูแลแบบ one on one เลยค่ะ เพื่อให้วางแผนนะคะและได้เกรดที่ดีขึ้นค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ ที่จะเวลาจะสอบเนี่ยจะต้องมีเด็กเยอะๆ เพื่อจะ คุ้มค่ากับการที่จะเปิดสอบนะคะ แต่ที่เราเนี่ยถึงแม้ว่าเด็กคนเดียวจะลงสอบนะคะ เราก็เปิดให้ค่ะ เพราะเรามองว่าอนาคตของเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะวางแผนการสอบโดยกระจายเป็นหลายรอบนะคะ แล้วก็เรียงลำดับตามความถนัดแล้วก็ความเหมาะสมของน้องค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ปรับแผนตามความเหมาะสมนะคะ เป็น one on one ค่ะ เด็กๆ full time ที่ Krutoo นะคะ จึงได้ A star กันเยอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจอยากให้คำปรึกษานะคะ สามารถที่ติดต่อทีม Krutoo ตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย